รถไฟฟ้าสายสีทองมาแล้ว รถไฟฟ้าสายสีทองมาแล้ว ครับรถไฟฟ้าสายสีทอง รถไฟฟ้าสายสีทองมาแล้วครับ นี่ รถไฟฟ้าสายสีทอง
เจริญนคร
วิวบรรยากาศหน้ารถครับ
ด้านในของขบวนรถ
ครับ
บริเวณประตู
รถไฟฟ้าสายสีทอง
ราวหรือเสาขณะเดินทางขอบคุณค่ะ Attention
ไอคอนสยาม
Away from door area. Do not lean against fences.
ไอคอนสยาม ไอคอนสยามนี่ครับไอคอนสยาม รถไฟฟ้าสายสีทอง โอ้คนเพียบเลยแม่
ไปรถไฟฟ้า BTS ได้ที่สถานีขอบคุณค่ะ Next station กรุงธนบุรี Terminal Station Interchange with BTS SkyTrain System. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า BTS ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the BTS SkyTrain system. Thank you.
แต่จะมีคนขับ ต้อง control เลย แต่คนไม่มี
ไม่รู้
ไปนวดไหม
น้องปิดประตูแล้ว ใช่ไหม ก็ไปดูตรงไหน
กรุงธนบุรี ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ
ใช่